ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็ไปแรดที่งาน CLEO มา แล้วจะให้ดูว่าวันนี้ได้อะไรมาบ้างนะคะ ที่สยามพารากอนชั้นหนึ่ง แต่ว่าต้องลงทะเบียนไว้ในเว็บ แต่ว่าพอเอาเข้าจริงแล้วอะไม่ต้องลงทะเบียนก็สามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมได้นะคะ วันนี้จะว่าไงดี พอลงทะเบียนเสร็จสรรพปุ๊บ เอ้ยต้องบอกก่อนว่าวันนี้มันเป็นงานเกี่ยวกับแบบว่า make over อะไรอย่างนี้ ขั้นแรกก็ลงทะเบียน ขั้นที่2ก็ไปถ่ายรูปนะคะ before ก่อน แล้วก็ทีนี้เนี่ย ก็ไปแต่งหน้าโดยThe Body Shop นะคะ เป็นผู้สนับสนุนอยู่นะคะ ให้ดูรูป before ก่อนนะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง หาก่อน เจอแล้วนะคะ นะ เนี่ย อันนี้รูป before นะคะ ให้ดู ตึงเดี๋ยว after เดี๋ยวค่อยดูนะคะ ก็พอแต่งหน้าเสร็จปุ๊บนะคะ เอ้ย เหมือนว่าเขาจะให้เราคลีนหน้าก่อน ทาครีมบำรุงเนาะ ตาม step ทั่วๆไปเลยค่ะ แล้วก็ มีช่างแต่งหน้าแต่งให้ค่ะ แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บก็ จะเว้นคิ้วเอาไว้ แล้วก็ย้ายไปนั่งให้เขาแต่งคิ้วโดยใช้ผลิตภัณฑ์ของอนาตาเซียนะคะ แล้วก็มีช่างแต่งคิ้วก็คือ แต่รู้สึกว่าเขาอาจจะรีบไปหรือเปล่า ก็คือเหมือนก็เขียนส่งๆไป ก็ไม่ได้ว่าเนี้ยบเป๊ะอะไรมากนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บ ก็ไปทำผม เป็นขั้นตอนที่เท่าไหร่เนี่ย 1 2 3 แต่งหน้า 4 แต่งคิ้ว 5 ทำผมนะคะ ก็ทรงที่ได้มาวันนี้ ให้ดู ปึ๊บ มันก็เขาก็ฉีดสเปรย์แล้วก็เอากิ๊บดำเหน็บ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 แล้วก็มัดมา พอทำผมเสร็จปุ๊บ เขาก็จะมีเสื้อผ้าจากสปอนเซอร์นะคะ ต่างๆ ให้เราแบบว่า มองทำไมคะ พี่สาวมองทำไมหันหน้าไป
ไม่ไม่โชคดีจุง
นะคะ แล้วก็จะมีเสื้อผ้าให้เราใส่นะคะ ก็แต่ว่าให้ลองเฉยๆนะคะ คือเหมือนว่าเขาจะมีสไตลิสต์นะคะ ช่วยเหมือนว่างานนี้เป็นงาน makeover อย่างแท้จริงก็คือแบบว่าจะหาเสื้อผ้าที่เหมาะกับเรานะคะ ให้เราใส่เสร็จปุ๊บ ก็ไปถึงขั้นตอนถ่ายรูปนะคะ ก็เหมือนแบบว่าถ่ายรูป รู้สึกว่าจะเดี๋ยวจะมีรูปลงในนิตยสาร CLEO ด้วยเฉพาะ 500 คนที่ลงทะเบียนเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดคนไหนที่ไม่ได้ลงทะเบียนก็เข้าร่วมงานได้ไปแต่งหน้าอะไรได้ แต่ว่าจะไม่ได้มาถึงขั้นตอนนี้นั่นเอง พอเราถ่ายรูปเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ เดินมาอีกจุดหนึ่งที่ว่าเราจะถ่ายรูป after กันแล้ว นั่นก็คือรูปที่2อันนี้นั่นเองนะคะ นี่ แล้วก็ทีนี้เราก็รอรูปปริ้นออกมานะคะ เขาจะถ่ายรูปแบบเนี้ย2ชุด โดยชุดหนึ่งคืนให้กับทางทีมงานนะคะ แล้วก็แปะไว้ที่งาน แต่ว่าอันนี้ก็คือจะให้เราเอากลับมาบ้านด้วยนะคะ ก็ดูความแตกต่างเอา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะ ให้ดูนะคะ ก็คือรูปแรกก็จะหน้าสดหน่อย แล้วก็พอลงรองพื้นลงอะไรแล้วหน้ามันก็จะ สว่างใสนะคะ กล้องมันไม่โฟกัสนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนของแล้วก็คนไหนที่ลงทะเบียนไว้ในเว็บไซต์ก็จะได้ gift set เป็นของ The Body Shop นะคะ เป็น lip butter กับ Eye Shadow หนึ่ง Eye Shadow หนึ่งสีใส่ได้เป็นสีนี้ นะคะ แล้วก็ lip butter เดี๋ยวให้ดู นี่ เก๋ไก๋มาก น่าจะเป็น แล้วทีนี้เนี่ยก็ไปเล่นเกมกับบูธ The Fake Shop นะคะ ได้มาเป็นแปรงคาบุกิ อันนี้ของแม่ไปเล่นเกมโยนปิงปองนะคะ <laughs> แม่ได้เป็นแปรงคาบุกินะคะ ลูกได้เป็นแบบว่า sampling กระจอกกระจอกอันนึงนะคะ เป็น day cream ของ The Body Shop อยู่ไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะ หาก่อน ชักเมื่อยแขนนะคะ ถือนานๆแป๊บหนึ่ง สงสัยอยู่กับแม่นะคะ ก็เป็น day cream ซองเล็กๆนะคะ แล้วทีนี้เนี่ย มีอะไรอีก พอเสร็จงานเนี่ย เราจะเอารูปอันเนี้ยไปคืนณจุดที่เราลงทะเบียนตอนแรกนะคะ แล้วทีนี้เขาก็จะเก็บพาสปอร์ตของเราไปนะคะ แล้วเขาก็จะให้ กระเป๋า นี่ Clio สวยปะ ดูดิใบเบอเริ่มเลยนะคะ แล้วก็ Clio เดือนมีนาคม1เล่มนะคะ แล้วก็อะไรอีก แล้วก็ gift set นี้ Body Shop แล้วก็ หมดแล้ว แล้วนี้ก็ไอตอนที่เข้าร่วมงานเนี่ย ไอพาสปอร์ตนั้นเนี่ย สามารถไปรับน้ำมะม่วงได้1แก้วนะคะ แล้วก็ โดนัทจากมิสเตอร์โดนัท2ชิ้นเลิศมากก็คืออิ่มนะคะ <laughs> อิ่มและสวยในคราวเดียวกันนะคะ แล้วก็เอาคูปองจากที่เขาแจกในงานนะคะ ไปรับ sampling ของ The Body Shop เป็นน้ำหอมนะคะ แล้วก็พี่เขาก็ฉีดให้ด้วย กลิ่นนี้ก็หอมนะ อันนี้ฉีดตั้งแต่ ตอน 11 โมงโดยประมาณนะคะ ตอนนี้กลิ่นก็ยังติดอยู่ ตอนนี้กี่โมงแล้ว 5 โมงกว่าแล้วนะคะ กลิ่นก็ยังติดอยู่ โห 6 ชั่วโมงแล้วพี่สาวบอก
6 โมงแล้ว
6 โมงแล้ว ก็คือกลิ่นก็จางลงแต่ว่าก็ยังโอเคอยู่นะคะ แล้วก็ จะเล่าอะไรอีก เออ ตอนนั้นขำมากเลยนั่งมาในรถเมล์อะแล้วแบบเด็กอะตอนแรกเด็กก็นั่งอยู่เฉยๆใช่ปะแล้วพอเราไปโหนปุ๊บเด็กก็มองมา แล้วก็หันกลับไป แล้วก็มองอีกที แล้วหันกลับไป อีกทีมอง แล้วเงิบไปแป๊บนึง เหมือนแบบน้องแกสงสัยอะว่าแบบ แล้วสักพักแกก็ดึงตูดแม่ว่า แม่แม่ทำไมพี่คนนี้ตาส้ม <laughs> คือวันนี้ดูตาดูไกลๆมันจะเป็นอุ้ยแต่ว่าตาสวยมีมิติมากเลยนะเป็นแบบว่าสีแบบคล้ายๆสีส้มของที่ปัดแก้มของ Sleek หรือว่านาออกัสซัมอะค่ะแล้วก็คัดเบ้าด้วยสีชมพูแดงๆอย่างเงี้ยเอ้ยแล้วแบบมันเข้ากับธีมงานแล้วในงานมันก็จะไฟเหลืองๆนวลๆนะอุ้ย แซ่บมากนะคะแต่ว่าพอออกมาในชีวิตจริงก็อาจจะดูเข้มนิดนึงแล้วก็แก้มเนี่ย ก็อาจจะเข้มนิดนึงนะคะเพราะว่าตอนอยู่ในงานมันแสงมันนวลๆไงมันก็โอเคถ่ายรูปสวยกันเลยทีเดียวนะคะแต่เด็กอาจจะงงนิดนึงว่าตัวอะไรอะไรอย่างงี้นะคะ ก็แล้วตอนขากลับก็ยังค่ะชีวิตฉันยังไม่จบแค่นั้นก็พอจากนั้นไปก็ไปทำงานนะคะไปทำงานวิจัยของ ไก่จ้อ CP ก็แบบว่ามีไก่จ้ออะไรให้ชิมขำๆอะไรอย่างงี้นะก็ได้มา300นะคะกุกกรีบกุกกรีบตรงวัดแขกก็ขำๆแล้วก็ มีไปซื้อไอ้ตรงเฟสมาร์ทเอ้ยอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ Family Mart นี่ไปซื้อไอ้ที่ไอ้เนี้ยตีตุ๊กแกที่ว่าติดผมอย่างเงี้ย25 บาท เป็น2อันเอาพี่ต่อสนใจอะดิ รู้เปล่ามันใช้ยังไง ไม่รู้นะคะลองเลยปะเดี๋ยวทำให้ดู เนี่ยมันก็จะเป็นที่แปะผมพอดีว่ามันมีมานานแล้วแหละอีอันเนี้ยแต่ว่าแบบยังไม่เจอที่มันถูกสักทีนะคะพอดีอันนี้25 บาทก็เลยเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ลอกออกมาอย่างนี้แล้วเวลาเราแต่งหน้าใช่ไหมถ้าเราใช้ที่คาดผมอ่ะมันจะแบบผมมันก็จะแบบ เสียทรงใช่ปะเนี่ยถ้าเราใช้อันนี้อะดู เนี่ยเราก็จะแปะไปอย่างเงี้ย มันก็จะแบบว่าสวยๆนะคะทำให้ผมไม่เสียทรงนั่นเองนะคะ แล้วก็ซื้อที่กดสิวมา20 บาทนะคะอยากจะบอกว่าอะไรก็ตามในโลกล่านี้ไม่ว่าจะเป็นที่กดสิวแปรงแต่งหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่ถึงแม้ว่าคุณจะซักถึงแม้ว่าคุณจะเช็ดแอลกอฮอล์นะคะก็ควรจะ <laughs> ซื้อใหม่บ้างอะไรบ้างนะคะเอาละวันนี้ หมดละมั้งนะคะไม่น่าจะมีอะไรแล้วเดี๋ยว ลบหน้าดีกว่าแต่รู้สึกว่าสเปรย์ที่เขาฉีดให้ไม่รู้ยี่ห้ออะไรแต่ว่าแบบ รู้สึกว่ามันแข็งอยู่ทรงมากเลยนะคะไปแล้ววันนี้ ลืมบอก ไม่รู้ว่า รองพื้นของ The Face Shop เนี่ยมันคุมมันดีหรือว่า Moisturizer เขาคุมมันดีก็เลยไม่รู้ว่าอะไรมันคุมมันกันแน่แต่รู้สึกว่าคือตอนเนี้ยหน้ามันก็จริงแต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันคุมมันได้นานอะคือจากแต่งเสร็จนี่แบบ สัก4 ชั่วโมงกว่าๆคือหน้าก็แค่มันนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือไม่รู้ว่าตกลงว่าครีมแบบคุมมัน รองพื้นคุมมันหรือเพราะว่าเมื่อคืนมาร์กหน้ากันแน่เพราะว่าเวลามาร์กหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็หน้ามันก็จะไม่ค่อยมันอะไรประมาณเนี้ย ไปแล้ว <laughs> บ๊ายบายให้ดูตาเป็นนกแก้วมาคอเลย <laughs> แต่ลิป The Face Shop ติดไม่ทนไปละ